อ่าวันนี้นะครับเรามาบุกแบบสายฟ้าแลบนะครับ พอดีน้องชายนะครับอนันต์ใจดีพามาทุ่งนา ก็เลยมาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งที่คนไม่ค่อยเจอ แต่ว่าหลายๆคนคงอาจจะได้ปีนอนันต์จะได้ปีนไหม
ฮะ
จะได้ปีนไหม
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์ ใจดีครับ วันนี้พี่ชายมาเยี่ยมแบบไม่ได้ทักทายกันเลยนะครับ แบบมาเซอร์ไพรส์มาจู่โจมเลยฮะ จะพาไปดูต้นไม้ต้นหนึ่งครับที่
จู่โจมไม่จู่โจมไปลากขาลงจากที่นอน <laughs> อาบน้ำหรือยังไม่รู้
ยังไม่อาบครับยังไม่อาบหน้ายังไม่แต่งครับ ยังไม่แต่งองค์ทรงเครื่อง วันนี้ผมจะพาไปดูต้นไม้ต้นหนึ่งที่ผมคิดว่านะครับ ทุกคนอาจจะได้ปีนนะฮะ มือกล้องก็อาจจะปีนเป็นคนแรก
คาดว่าเราจะได้ปีน <laughs> มันคือต้น
มันคือต้นนี่ครับ ต้นงิ้วต้นงิ้วต้นงิ้ว
อ่า ต้นงิ้ว
แต่บ่มีหนามครับเอาหนามเขาเขาขึ้นไปเบิดแล้ว
อ๋ออ๋อเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
บ่มีหนามบ่มีหนาม
นี่หมากมันหมากแก่ๆเขาไว้เห็นยังหัน
เขาเอาไปยัดหมอนยัดเสื้อผู้เฒ่าสมัยเก่ายัดหมอนยัดเสื้อเออบักนุ่นนี่แหละที่เอิ้นบักนุ่น
เอ่อ เขาเขาเอิ้นว่านุ่น ใส่เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งจากลูกดู
เบิ่ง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 หา
เบิ่งดูแกะเบิ่งดู
หาตัวอย่างตัวอย่าง เอาเหี่ยวๆนี่เนาะ
โอ้บ่ค่อยบ่บ่บ่พอดนมันมันเหี่ยวแล้วมันแห้ง
มัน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 แห้งมันแห้งมันแห้ง
แห้งมันบ่
นี่นี่เนื้อมันนี่
นี่ เข้าไปจังไดบัดนี่
นี่แล้วเขาจะเอา นวลมันนี่นี่
เอานวล
เนื้อมัน นี่โมนี่ นี่โมนี่แหละที่เพิ่นเอาไปยัด
อืม
ยัดหมอนยัดเสื้อ ผู้เฒ่าสมัยเก่าแล้วเขาบอกว่าเก็บบักนุ่นนี่ในบักนุ่น
อืม นี่
อันน้อยน้อยๆเนี่ยมันน้อยอ่อนๆมันกินได้ในเม็ดมันนี่
เอาไปตำวะ
ครับ
บางคนเขาก็ว่าไปตำเนาะ
แม่นแม่น เอาไปจงไปตาม
เอามีเม็ดพร้อม
รู้สึกว่าหลายปีแล้วมันบ่มีหนามได้อีหลีเบิ่งเนี่ยบ่มีหนามมีคนปีนขึ้นไปแล้ว
มัน เอาเบิดแล้วตายแล้ว
อาจจะเอางาใส่หรืองาขวา
ไอ้บ่ปีนดอกไอ้
สิหาไม้มาง่อยเอาบอกเฮ้ยขี้ข้านปีนบอกเฮ้ยไหน
คือสิเบิดหม่องปีนแล้วล่ะ
โอ้ ย บรรยากาศบรรยากาศ
สิบ่มีหม่องขึ้นแล้ว โอ้บ่
มาชมบรรยากาศบ้านๆ
อันนี้คือเฒ่าแล้วอีหลีเด้อนี่พี่น้องคัน คันมันบ่เฒ่ามันสิมีหนามแม่นบ่
เออสังเกต
ปลูกไว้เฮ็ดหยังนี่
ฮะ
ปลูกไว้เฮ็ดหยัง
ปลูกไว้ถ้าปีนยังวะเนาะ
ยัดยัดบ่มีหม่องปีน ยันต้นอื่นปีนเบิดแล้วเลยปลูกไว้ใส่แบบของเจ้าของว่าซั่นเถอะไปโอ้
แม่น หา